ครับสวัสดีครับอู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับมีคลิปนำเสนอนะครับเป็นรถทารันนะคันเดิมนะครับ ก็รออะไรอยู่ครับนะ คันนี้ครับไม่ทราบว่า อี พี ที่เท่าไหร่ครับสิบห้าหรือสิบหกไม่ทราบนะครับ ก็ตามไปดูนะครับ นะ ก็เจ้าของสั่งอนุมัตินะฮะสั่งเพิ่มนะครับ
เขาถามอยู่ว่าของแท้หรือเปล่า
อ่า อ่าอันนี้คืออะไร
อ่า
อ่า
อย่างนั้นเครื่อง
ยางแท่นเครื่องอ่ะอ่ะอ่ะเจ๊เขาให้ดูเนี่ยเจ๊ดูอยู่อ่ะ
เขาจะดูว่าจะดูว่าของแท้หรือเปล่า
อ่ะแท้หรือเปล่าคู่นี้นะ
ชื่อนี้
อ่าก็มีอะไรมาให้ดูนะนี่คือกล่อง นะ อ่ะ ยางแท่นเครื่องนะครับสองลูกเดี๋ยวให้ท่านเจ้าของรถดูด้วยนะครับสั่งเพิ่มนะครับ นะที่พวงมาลัยสั่นมากนะครับนะ คู่นี้ครับ นะมีกา บี เอ็ม นะครับนะอยู่ตรงนี้เลยฮะนี่ ที่พี่โป้เนี่ยครับนะซ้ายกับขวาครับสองลูกนะครับ นะแล้วก็แท่นเกียร์ครับสองลูกครับ นะคอมเพรสเซอร์มือสองนะครับมาแล้วครับ รหัสนี้นะเดี๋ยวกำลังจะประกอบให้เลยครับเนี่ย นะ ก็คุณพรศักดิ์นะฮะดูตามไปด้วยกันครับเป็นคอมเบอร์นี้นะครับมือสองของคุณนะครับ นะเป็นลูกยาวนะฮะตัวนี้ไม่ใช่ลูกอ่าลูกสั้น โทษทีครับเป็นเป็นคอมลูกสั้น นะก็ขั้วขั้วตรงกันนะครับ นะท่อ high ท่อ low ตรงกันครับเดี๋ยวใส่ได้เลยนะเดี๋ยวดูผู้เลขอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะ ก็ตามนั้นครับส่วนของคุณยังไม่ได้ออกจากรถนะฮะก็ดูตามมันไปครับเดี๋ยวผมออกกำลังจะออกตอนนี้แหละครับ นี่ครับ ของเก่ายังติดอยู่กับรถนะครับ นะยังไม่ได้ออกนะ ก็เดี๋ยวผมดำเนินการเอาออกตอนนี้เลยครับ นะ ก็ เดินหน้าไปเรื่อยนะครับก็ท่านเจ้าของรถก็ดูตามไปนะส่วนท่านไหนที่เพิ่งเข้ามานะครับก็ ชมตามกันไปด้วยได้นะครับเพราะว่าอะไหล่ที่ผมนำมาเสนอนะครับ ก็อยู่ใน อี สี่สิบหก ทั้งนั้นนะฮะ นะท่านไหนใช้ อี สี่สิบหก ก็จะได้เห็นไป อ่าก่อนเลยนะครับนะเผื่อท่านมีปัญหาช่างจะเปลี่ยนยางแท่นเครื่อง นะท่านนึกขึ้นได้มาไอ้คลิปผมออกยางแท่นเครื่องนะท่านจะได้กลับมาดูนะครับ นะไม่ต้องถามช่างเขานะว่าตัวไหนตัวไหนนะ ท่านจะได้เห็นเห็นคร่าวๆไปก่อนว่าอ๋อมันคือตัวนี้นะ นะ ยางแท่นยางแท่นเครื่องสองตัวนะครับซ้ายขวาครับ นะเปลี่ยนเป็นคู่นะครับไม่เปลี่ยนเป็นข้าง ยางแท่นเกียร์ก็เหมือนกันนะครับมันจะมาซ้ายขวานะฮะคือมาเป็นคู่ นะคุณก็ต้องเปลี่ยนทั้งคู่นะไม่ใช่เปลี่ยนข้างใดข้างหนึ่งนะครับ นะเพราะเนื้อยางตรงนี้ครับมันโดนความร้อนนะฮะ มันก็จะ ยุ่ยนะฮะ หรือเละนะฮะเสียรูปนะฮะหรือขาดหรือฉีก นะตามสภาพนะครับเพราะมันอยู่กับแรงสั่นสะเทือนนะครับ นะเมื่อเมื่อเครื่องยนต์ทำงานนะครับ นะเมื่อเราเริ่มเข้าเกียร์ครับ ลูกยางแท่นเกียร์ก็จะรับน้ำหนักแรงยื้อแรงบิดนะฮะอยู่ตลอดเวลานะครับในกรณีที่ เครื่องยนต์ส่งถ่ายกำลังไปยังชุดเกียร์นะครับ นะแล้วก็เกียร์ส่งถ่ายกำลังไปยังเฟืองท้ายนะครับ นะเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการยื้อมีการ กดนะถูกกดถูกยื้อกันตลอดเวลานะครับ ในกรณีลูกยางชุดนี้นะครับสี่ลูกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คลิปหน้าเจอกันครับผม อู่อภิชัยออโต้ต้องขอจบคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามนะครับ เอฟ ซี นะฮะก็มีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ หรือเข้าไปดูใน Facebook ได้นะครับ ว่าเบอร์ไลน์เบอร์อะไรนะฮะแล้วก็ผมซ่อมรถยี่ห้อไหนอยู่นะครับ นะ ก็คลิปหน้าเจอกันครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ